สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมารีวิวคันด้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 ราคาถือว่าถูกมากๆนะคะสำหรับเลขไมล์ที่ลูกค้ากำลังจะได้ไปนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ราคาคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ก็น้อยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาไปดูนะคะ รอบคันของคันนี้กันเลย ไปกัน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลยนะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรีนะคะ แต่วันนี้นะคะ พามาดูรถในโกดังของเพชรยนต์เช่นเดียวกันสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ ตัวรถเข้ามาแบบนี้เลยนะ อาจจะมีแค่ล้างรถอย่างเดียวเท่านั้นเอง เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะคะ เป็น minor change แล้วนะคะ ได้รถปี 2018 นะคะ ราคาก็ถูกมากๆ ไมล์ก็น้อยมากๆ เช่นเดียวกัน กระจังหน้าเป็นโครเมียม 2 เส้นคาดยาวแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กรอบของตัวไฟจะมีคาดด้วยโครเมียมแบบนี้เลย กระจังหน้าด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำคาดยาวแบบนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียน 7กไก่สบริสี4424 เลย รอบคันนะคะ จะยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอน ตัวนี้นะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อต5รู เป็นยางของดันลอปนะคะ ลูกค้าได้ยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 20 นะคะ เป็นยางใหม่กิฟเลย ดอกยางก็ยังแน่น ๆ อยู่เลย ถัดมานะคะ สติกเกอร์โลโก้นะคะ ก็ติดมาให้เรียบร้อยเลย ก็จะเป็น Duo VVTi นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ของปี 18 กระจกเดิมแท้จากโรงงานต้องมีโลโก้ของ Toyota แบบนี้เลย ที่จับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่คาดยาวด้วยโครเมียมนะคะ Toyota นะคะ โลโก้สลักแบบนี้นะคะ เพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอน ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่2นะคะ ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกัน ตัวยางคันนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นยางปี 18 สัปดาห์ที่ 31 นะ สภาพตัวรถนะคะ ตัวยางดอกยางก็ยังแน่น ๆ อยู่ อย่างที่ลูกค้าเห็นกันเลยน็อตเดิม แม็กเดิม ไฟท้ายด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ก็เป็นไฟท้ายแบบ LED โลโก้ Toyota คาดด้านหลังนะคะ แล้วก็ Corolla Altis นะคะ อยู่ด้านหลังเป็นเครื่อง 1.6G นะคะ แบบนี้เลย โครงสร้างนะคะเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีบุบไม่มีเบี้ยว แล้วก็ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างทุกอย่างที่รับเข้ามานะคะ เดิมๆจะยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรเลยนะคะ ถัดมานะคะตัวแม็กเส้นที่3นะคะก็เป็นน็อต5รูเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวยางก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกัน เป็นยางสัปดาห์ที่ 31 นะคะ ปี 2018 สภาพตัวรถก็เดิมๆนะคะ มีแค่ตัวยางด้านหน้านะคะที่เปลี่ยนไป โตโยต้านะคะแบบนี้เลยเพื่อการันตีว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือตีลังกามาอย่างแน่นอน อาจจะมีรอยนะคะของพวกสะเก็ดหินนะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวรถยังไม่ได้ปรับแต่งหรือว่ายังไม่ได้ทำสีนะ คือเข้ามาโฉมแบบนี้ที่ลูกค้าเห็นกันเลยนะ ถัดมานะคะตัวแม็กนะคะ เส้นด้านขวาคนขับนะคะ ตัวนี้ก็น็อต5รูนะคะ มีโลโก้โตโยต้าแม็กเดิมเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวยางนะคะที่เป็นยางของดันลอปเหมือนกันเลย สัปดาห์ที่ 31 นะคะ ปี 2018 ตัวยางที่ลูกค้าได้นะคะ เอิญแจ้งตรงๆเลยนะคะ ก็ตามสภาพที่ลูกค้าได้ไปโครงสร้างเดิมทั้งคัน แต่ว่าตัวยางนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนในส่วนของด้านซ้ายคนนั่งนะคะ ที่อาจจะเคยแตกมาก่อน แล้วก็อาจจะเปลี่ยนประมาณนี้ค่ะ ก็เท่ากับว่าลูกค้าก็ได้ยางใหม่ไปนะคะสำหรับด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้กันเลย ภายในนะคะ เดี๋ยวดูหน้าปัดของคันนี้กันก่อนนะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 55,692 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดนะคะ แบบที่ลูกค้าเห็นกันแบบนี้เลย ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัว Engine Start นะคะ Start Stop นะคะ มีในส่วนของตัวกระจกพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับไฟฟ้าอัตโนมัติด้วย ตัวแอร์ภายในนะคะ เป็นทรงกลมนะคะ แบบนี้เลย ภายในคันนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำตัดสีเบจนะคะ คาดด้วยลายสีเทานะคะ พร้อมกับที่จับเป็นโครเมียมนะคะ มีในส่วนของตัวปุ่มล็อกรถปลดล็อกให้ภายในรถคันนี้นะคะ เป็นออโต้นะคะ กระจกสำหรับคนขับนะคะ ฝั่งอื่นก็เป็นกระจกบานเลื่อนเช่นเดียวกัน มีปุ่มกดให้ มีที่วางแก้วให้นะคะสองฝั่ง สติกเกอร์นะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์อยู่ครบตัวน็อตภายในก็เดิมแท้แน่นอนสำหรับสีเบาะนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ตัวยางตัวเบาะนะคะ ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ถ้าเกิดปรับสภาพมาก็หุ้มเบาะใหม่ก็คือกริปใหม่อย่างแน่นอน ถัดมาเลยนะคะ หน้าปัดของตัวจอภายในคันนี้นะคะ หน้าปัดจอวิทยุนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ก็ต้องเป็นจอแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวปุ่มสัมผัสทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านบนนะคะ ก็อาจจะมีร่องรอยในส่วนของตัวติดกาวมาก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้แก้ไขได้นะคะ บอกเลยกลับมากริปแน่นอน แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาการขับขี่อย่างแน่นอนค่ะ กุญแจรถอยู่ที่เอิญเดี๋ยวจะลองสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูก่อนนะ จะได้ดูในส่วนของตัวเครื่องให้ว่ามันมีสั่นหรือว่า มีปัญหาอะไรไหม โหเครื่องนิ่มมากเลยค่ะไม่มีการสั่นเลยนะ ทุกอย่างดีเครื่องแน่นสตาร์ทติดง่ายด้วย ถือว่าโอเคลูกค้าอยากเข้ามาลอง test ขับก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะไฟติดทุกดวงนะคะ ในส่วนของตัว ที่บังแดดนะคะก็ เป็นกระจกเปิดปิดมีไฟเปิดให้ด้านบนทั้งฝั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งเลย ที่เก็บสัมภาระนะคะทุกอย่างอันนี้เอกสารของคนเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่ารถคันนี้มาจากที่ไหนนะคะทักมาสอบถามหรือโทรมาสอบถามเอิญได้นะคะผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยเป็นเกียร์ก้านนะคะ ออโต้แบบขั้นบันไดก็จะเป็นร่องบันไดแบบนี้แล้วก็เป็นก้านแบบนี้เลย มีที่วางแก้วให้นะคะสองฝั่งมีที่อิงไหล่ให้มีที่เก็บเหรียญให้แล้วก็มีช่องเก็บของเก็บสัมภาระให้เช่นเดียวกัน บอกเลยนะคะลูกค้าเครื่องนิ่มมากถ้ามาลองขับจริงๆนะคะบอกเลยว่าประทับใจอย่างแน่นอนค่ะลูกค้า อันนี้ลองเปิดแอร์นะคือแอร์เย็นมากคือปกติถ้าเกิดว่า รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเข้ามานะคะ คุณภาพตัวรถคันนี้บอกเลยว่ามั่นใจรับประกันเลยค่ะลูกค้าว่า เกรด A แน่นอนเพราะว่าแอร์นะคะเย็นมากๆแอร์เย็นเจี๊ยบเลย โตโยต้าเขาขึ้นชื่อเรื่องในส่วนของตัวแอร์อยู่แล้วแหละว่า ในส่วนของตัวแอร์ก็ต้องเย็น <laughs> โตโยต้าแอร์เย็นทุกคันนะคะ ถ้าไม่เย็นอ่ะคือผิดปกติแน่นอนถัดมาด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะก็ได้เบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะสีคาด belt ก็เป็นสีเบจเช่นเดียวกันเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สีเบาะนะเดิมแท้จากโรงงานนะคะเดี๋ยวหุ้มให้กับลูกค้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะมาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้นะคะในส่วนของฝั่งคนนั่งหนึ่งฝั่งด้านหลังมีที่เสียบนะคะใส่ชาร์จแบต ผ้ายางทุกอย่างรอบคันของคันนี้ก็อยู่ครบนะคะติดตั้งให้ครบเครื่องมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้กันตัวนี้จะมีในส่วนของปุ่มนะคะ มีปุ่มติดตั้งมาให้นะปุ่มเปิดปิดกดให้กับลูกค้าเรียบร้อยด้านหลังของคันนี้นะคะก็มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะโครงสร้างนะคะให้ดูเลยนะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะต้องไม่มีรอยไขรอยงัดแงะนะคะอันนี้เดิมแท้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ นะคะฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะแบบนี้เลยเพื่อการันตีว่าตัวรถไม่เคยโดนชนท้ายหนักมาอย่างแน่นอน ถัดมาด้านขวานะคะให้ลูกค้าดูเลยนะฝากระโปรงนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ไม่มีรอยไขหรือรอยงัดแงะใดๆเลยนะคะโครงสร้างทุกอย่างก็เดิมๆแบบที่ลูกค้าเห็นกันแบบนี้เลย เม็ดอาร์คนะคะก็ยังเรียงกันกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ถ่ายให้ลูกค้าเห็นกันแบบจะๆเลยนะว่าคุณภาพที่ลูกค้าได้ไปนะคะ มั่นใจรับประกันได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะที่ลูกค้าจะได้คันนี้ไปจริง ๆนะคะ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากจะหารถใช้งานวิ่งในกรุงเทพต่างจังหวัดนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ มาพร้อมกับถังดับเพลิงแถมมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็แม่แรงยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ อันนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าเห็นกันจ่าๆเลยว่าที่เราได้รับเข้ามานะคะ ได้เข้ามาแบบนี้แน่นอน ลูกค้าสามารถเช็คได้นะคะ ของศูนย์ได้ทุกคันเลยนะสำหรับคุณภาพตัวรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มีเครดิตดีคำว่าเครดิตดีก็ลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ผ่อนชำระอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ส่งดีส่งตรงนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์อย่างที่เอิญแจ้งได้เลย เดี๋ยวเอิญถ่ายในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้ให้ลูกค้าชมกัน พาลูกค้ามาชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องป้ายทะเบียน 7กไก่สบริ4 4424 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ของ Duo VVTi นะคะ ตัวเครื่องยนต์ไม่มีร่องรอยหรือว่าร่องรอยการแงะแกะอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างด้านในก็เดิมๆแบบที่ลูกค้าเห็นกันเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ แต้มสีจากโรงงานให้ลูกค้าเห็นกันเลย มาพร้อมกับโครงสร้างนะคะที่โครงสร้างตัวนี้นะ คานด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขหรือรอยงัดแงะนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมด เพื่อการันตีว่าไม่เคยโดนชนอย่างรุนแรงมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีน็อตหายไม่มีน็อตหลวมนะคะ ให้ลูกค้าดูตัวน็อตของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงอันนี้ก็เป็นฝากระโปรงเดิมของตัวรถเลย ตัวน็อตไม่มีรอยไขนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะสำหรับเม็ดอาร์คนะคะ ก็อยู่ครบเลย ให้ลูกค้าดูนะคะ ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยว เพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถที่ลูกค้าจะได้ไปคันนี้นะคะ เป็นคุณภาพที่เกรด A แล้วก็เดิมๆทั้งคันเลยสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ เครื่อง 1.6G เลขไมล์เพียง 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 ย่านมีนบุรี เข้ามาชมตัวรถนัดเอิญได้เลยนะคะ ติดต่อผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ หรือแชทไลน์ผ่านเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปขอบคุณค่ะ